สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2567 นะสำหรับชาวราศีกันย์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 21 กันยายนนะคะ โหได้ Magician เลย นะคะไพ่นี่เป็นไพ่ที่บอกในเรื่องของ การลงมือทำอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จเนี่ยต้องพยายามนะ doing doing trying trying อยู่ตลอดเวลา แปลว่าคุณเป็นคนอาจจะหมายถึงคุณเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่เป็นนะ <laughs> สำหรับบางคนนะหาทำอ่ะ เนี่ยหาทำไปเรื่อยอะไรไปเรื่อยนะคะเนี่ยมันยังหมายถึงการพัฒนาได้ด้วยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยดีมากสำหรับไพ่3ใบเนี่ยการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองนะคะ ยังรวมไปถึงการพัฒนาทักษะแล้วก็ความสามารถของตัวเองด้วยเพิ่มพูนทักษะก็ได้นะคะตรงนี้นะดีทั้ง3ใบเลยนะคะไพ่ The Strength เข้ามาอีกเพราะนั้นก็ เป็นคนที่มีความสตรองอะแต่ว่าอะไรแปลว่า ไม่ว่าคนอื่นจะวิจารณ์ยังไงคนอื่นจะพูดอะไรยังไงกูไม่สนอะประมาณว่าโฟกัสและมุ่งมั่นในสิ่งที่จะทำและต้องการที่จะทำให้มันสำเร็จด้วยไพ่สิบเหรียญเข้ามาแปลว่าคุณต้องการที่จะสร้างฐานะ สร้างครอบครัวให้มีความสุขแปลว่าเวลามีความสุขว่าต้องมีเงินทองใช้มีเงินมีทองไม่ขัดสายไม่ขัดสน <laughs> ไม่ขัดสายไม่ขัดสนมีกินมีใช้ไม่ขัดสนนั่นเองนะคะ ตั้งใจมาก The Emperor เข้ามาแปลว่าอะไรแปลว่าแน่นอนว่าคุณอาจจะกำลังเป็นพ่อคนก็ได้นะนั่นคือสาเหตุที่เขาทำให้คุณต้องพยายามพยายามเนี่ย กำลังจะเป็นพ่อคนก็ได้นะเนี่ย นี่ไงมีครอบครัวที่มีความโอ้ดีมากนะคะนี่ไงเห็นไหมไพ่5เหรียญมาจบเนี่ย แรงผลักดันที่ดีที่สุดคืออีตัวนี้นะคะตัวปิดจบนี่แหละ นี่คือสาเหตุทั้งหมดที่ทำมาทั้งเพราะอีเนี่ย ทำไมถึงเป็นตรงนี้เพราะว่าคุณไม่อยากลำบากไง กลัวความลำบาก เนี่ยที่ปากกัดตีนถีบและพยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาอยากให้ครอบครัวมีความสุขเนี่ย นะคะเพราะว่าอะไรเพราะไม่อยากลำบากลำบนในบั้นปลายของชีวิต นะคะแล้วคิดเอาไว้ตรงนี้หมายถึงการแต่งงานแปลว่าอะไรแปลว่าคุณกำลังพยายามที่จะสร้างครอบครัวคุณให้คำมั่นสัญญากับพ่อแม่อีกฝั่งหนึ่งไว้ว่าต้องการให้ครอบครัวมีความสุขนะสัญญาเอาไว้นะ The Judgment เนี่ยแปลว่า declare แปลว่าบอกเลยนะเป่าประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่าเขาจะไม่ยอมให้ ลูก ต้องลำบาก อันนี้ยังหมายถึงเรื่องของการแต่งงานด้วยนะแปลว่า commitment เนี่ย commitment คือการให้คำมั่นสัญญา กับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ มีเงินกินมีทองใช้มีเงินมีทองไม่ลำบากใช้ชีวิตที่สุขสบายนะคะต้องการสร้างครอบครัวที่มีความสุขและก็จะพยายามทำให้เกิดขึ้นได้จริงๆด้วย พร้อมแล้วอ่ะโอ้ยตายแล้วมันแลดูเหมือนเป็นคำ สู่ขอแต่งงานยังไม่รู้นะ <laughs> ไม่ใช่คำขอแต่งงานจริงคือการที่คุณแบบโดยเฉพาะแบบคุณเป็นผู้ชายอะนะโดยธรรมชาตินะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะว่า สำหรับคนไทยเนาะสำหรับชาติอื่นมันก็จะมีแหละมีผู้หญิงไปขอผู้ชายผู้ชายไปขอผู้หญิงอ่ะ มันแล้วแต่เอาเป็นว่าคนที่ตั้งใจอ่ะคือคนที่คุณกำลังจะเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้นำครอบครัวนะนี่ลักษณะไพ่ของผู้นำครอบครัวเลยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเพศใดก็ตามนะ เพศใดก็ตามนะคะต้องการที่เป็นผู้นำครอบครัวที่จะสร้างครอบครัวที่มีความสุขนะคะเพราะว่าเวลาสร้างครอบครัวแปลว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งคนนะ ต้องมีลูกมีหลานมีเหลนมีพ่อแม่อะไรก็ตามนะทุกคนน่ะต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่ให้เขาลำบากนะคะ ก็ดีนะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ มีความตั้งใจที่ชัดเจนนะ ความตั้งใจที่ชัดเจนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะสำหรับบางท่านนะคะมันอาจจะหมายถึงการริเริ่ม แปลว่ายังไม่เกิดขึ้นจริงถูกต้องไหมคะเพราะเรากำลังดูอนาคตมันยังไม่เกิดขึ้นจริงหรอกแต่ว่าเราเริ่มคิดแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าคุณกำลังจะเป็นผู้ใหญ่มันอาจจะหมายถึงเด็กก็ได้นะตอนนี้นะชาวราศีกันบางท่านก็ กำลังเป็นเด็กอะแต่เด็กก็เริ่มโตแล้วใช่ไหมรู้ว่าชีวิตต้องรับผิดชอบรู้ว่าตัวเองต้องมีครอบครัวรู้ว่าตัวเองต้องมีลูกมีเต้ามีพ่อมีแม่ต้องเลี้ยงดู รู้ว่าทุกอย่างมันรู้แล้วแต่ต้องใช้เงินก็ต้องคิดแล้วว่าทำยังไงถึงจะหาเงินได้เยอะๆนะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นไพ่จุดเริ่มต้นที่ดีไพ่เริ่มต้นที่ดีและจุดเริ่มต้นที่ดีมีความคิดที่ดี ที่พยายามพัฒนาตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นนี่ไงมีไพ่หาเงินเยอะแยะเลย กลัวลำบากไม่อยากลำบากนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เตือนเอาไว้นะสำหรับทุกๆท่านเลยนะคะว่าชีวิตมันลำบากแน่นอนแหละถ้าเราไม่พยายามนะคะไม่มีใครเอาอะไรมาให้เราง่ายๆหรอกถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นต่อให้มีคนคอย support เราก็จริงนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องเติบโตแล้วก็ต้องดูแลตัวเองรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะคะรับผิดชอบชีวิตครอบครัวของตัวเองด้วยนะ อันนี้ก็เป็นการเตือนด้วยสำหรับบางท่านเนี่ยที่อาจจะยังไม่ได้แบบ อาจจะทำเล่นๆสนุกๆไอ้ตัว2เหรียญนะมันคือความไม่แน่นอนมันยังหมายถึงการเล่นการสนุกสนานนะคะ คือ การละเล่นที่สนุกสนานหมายว่าแปลว่าคุณใช้ชีวิตสบายๆสนุกๆเนาะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ซีเรียสไม่ได้จริงจังได้ด้วยแต่บางครั้งเนี่ยนะคะคนเราก็ต้องมีจุดหนึ่งของชีวิตเขาเรียกจุดพลิกผันชีวิตที่คุณจะต้องแบบ เอาความคิดตรงนี้ออกไปคือเราจะเล่นต่อไม่ได้ แต่บางคนก็ไม่เป็น <laughs> นะบางคนก็ยังเล่นอยู่นึกออกไหม <laughs> ท้ายสุดด้วยความที่คนที่เล่นไม่จริงจังแปลว่าอะไรเนี่ย คือที่บ้านมีฐานะ ที่บ้าน support ไงมีฐานะคุณไม่ได้ลำบากพอคุณไม่ได้ลำบากคุณก็ไม่ได้จริงจังใช่ไหมคะแต่ท้ายสุดคุณจะถูกผลักดันตัวนี้เป็นตัวที่บอกในเรื่องของความรับผิดชอบหมายถึงการเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดต่อให้บ้านที่บ้าน support เขาก็ต้องผลักดันให้คุณต้อง โตเป็นผู้ใหญ่ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นใดๆเลยนะคะมันก็เหมือนกับเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงที่บอกให้คุณว่าคุณต้องรับเริ่มที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วจริงจังกับชีวิตได้แล้วมองอนาคตได้แล้วแล้วก็ต้องพยายามทำให้มันสำเร็จได้แล้วนะก็ยังในสันั้นแต่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเป็นไพ่ที่เตือนถ้าคุณไม่ทำคุณทำไม่ได้คุณก็จะลำบาก นะตัวลำบากมารอแล้วละถ้าไม่อยากลำบากก็ต้องขยันจ้ะ บางคนบอกคิดไม่ออกขยันคือขยันทำอะไร โตแล้วก็ต้องคิดได้เนาะทำให้เรื่องหน้าที่การงานเนี่ยคือหน้าที่การงานต้องบอกว่าเป็นคนที่ถ้าคุณยิ่งขยันมากเท่าไหร่คุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากเท่านั้น ง่ายๆเลยไม่มีอะไรเพราะเลยตัวนี้เป็นตัวคุมนะ judgment มาแล้วนะคะ judgment เป็นตัวที่บอกให้เราการตัดสิน การพิจารณาทุกสิ่งอย่างที่เราทำมาตั้งแต่ต้นจนจบนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณขยันคุณก็จะได้เยอะ ยิ่งคุณยิ่งเรียนรู้คุณก็จะยิ่งพัฒนายิ่งคุณพัฒนาทั้งหน้าที่การงานการเงินมันจะเติบโตตามขึ้นมา ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นอ่ะง่ายๆตัวนี้เป็นตัวที่บอกเลยทำอะไรคุณก็จะได้อย่างนั้นเพราะนั้นความสำเร็จความสุขนะคะคุณจะได้มาหมด เมื่อคุณลงมือทำถ้าคุณยังไม่ลงมือทำคุณก็ยังไม่ได้ นะเนี่ยยังไม่ทำก็ไม่ได้ถ้าทำแล้วก็คือได้ ก็เลือกเอาว่าจะเอาด้านไหนเนาะทีนี้เนี่ย สำหรับคนที่กำลังยังเมื่อกี้ก็บอกมันคือทั้งหมดพูดไปก็รวมไปถึงคนที่ยังหางานไม่ได้นะ ยังหาตังค์ไม่ได้หรือคนที่แบบยังทำงานแล้วแบบได้ไม่คุ้มค่า นะคะไอ้2เหรียญเนี่ยมันเป็นความพยายาม แล้วพยายามแล้วก็ยังคือเก่านะสำหรับบางคนคือแบบ <laughs> ก็ทำนะแต่มันได้แบบเขาว่าชักหน้าไม่ถึงหลังอะ รายได้กับรายจ่ายมันไม่สมเหตุมันไม่สมดุลกัน สิ่งที่สำคัญคือเราอาจจะพยายามคิดที่จะหารายได้เสริมเพิ่มเติมนะเพราะนั่นก็เป็นอีกตัวนี้ก็บอกเนี่ยพัฒนาทักษะอะไรขึ้นมาบางอย่างแปลว่าสำหรับบางท่านนะคะที่มีความสามารถทำอะไรเป็นเยอะเงี้ยก็อาจจะรับจ็อบนู่นจ็อบนี่เพิ่มเติมขึ้นมาโดยใช้ skill โดยใช้ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองนี่แหละ เอามาหาเงินให้มากขึ้นกว่าเดิมอย่างเช่นงานรับจ็อบอื่นอย่างเช่น การบริการงานขายอาหารเสริมงานขายอาหารหรือแม้กระทั่งมาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยขายสินค้าการปักตะกร้าการทำตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้นะคะพวกนี้เป็นงานเสริมซึ่งก็ต้องดูที่ว่าเราถนัดอันไหนก็คือทำอันนั้น แล้วสิ่งที่น่าคิดก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เราทำเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาบางทีอาจจะเป็นงานที่เราแบบทำเล่นๆในช่วงเวลาที่เรามีเวลาว่างเนี่ยนะคะ มันสามารถทำเงินขึ้นมาได้มากกว่าที่เราคิดและมันอาจจะมีการพัฒนาแล้วก็กลายไปเป็นอาชีพหลักของเราก็ได้เป็นรายได้หลักอ่ะอย่าใช้คำว่าอาชีพหลักเลยเป็นรายได้หลักของเรา ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นโอกาสในการหางานทำมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะทำหรือเปล่า บางคนบอกถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังตกงานอยู่อ่ะคุณไม่มีงานทำอ่ะก็ต้องรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราทำอะไรได้ดีทำอะไรเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะมันไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดนะเราถึงว่าต้องพยายามไงเนี่ย เรียนรู้ นะคะพูดเป็น เราไม่ได้พิการนะตรงนี้ไม่ใช่คนเราไม่ใช่คนพิการเพราะฉะนั้นคือก็เนี่ยคุณมีมือมีเท้าไงคุณก็ต้องรู้จักลองซะก่อน ลองและเรียนรู้ อะไรที่เราไม่รู้ก็ถามคนอื่น ขอคำแนะนำจากคนอื่นได้ นะคะ เยอะแยะมากมายในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเรารู้จักใช้อะความรู้ทั้งนั้นเลย พัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะ อย่างนั้นต่างหากที่จะแบบ จะเป็นตัวช่วยอะคือคุณอยากจะสำเร็จคุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองไม่มีใครช่วยเราได้นะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกลำบากใจรู้สึกว่าตัวเองหมดสิ้นหนทางคิดดูดีๆก่อนจริงๆมันคงไม่ถึงทางตันขนาดนั้นหรอกถ้าพูดดีๆนะ มันยังมีทางไปมันยังมีทางออกขึ้นอยู่ว่าเราอยากจะทำหรือเปล่า แค่นั้นแหละบางคนแบบเงินน้อยก็ไม่อยากทำคือเกี่ยงอะถ้าเมื่อไหร่มันเกี่ยงงานเมื่อไหร่มันโอ้โหเลิกพูดเลย <laughs> ไม่มีทางได้หรอกนะ คือถ้าเรายิ่งลำบากเรายิ่งเกี่ยงงานไม่ได้นะ อย่าเป็นคนในประเภทแบบ เขาเรียกอะไรอะ ล้มไม่เป็นจมไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ดีนะคะ มันไม่มีอะไรไม่มีใครมาคอยช่วยเราได้ตลอดนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะดีที่สุดแล้วนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะจ๊ะบางคนนี่คือสำหรับบางคนนี่ยังหมายถึงการเรียนรู้หรือการศึกษาสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบางบ้านบางครอบครัวนี่คืออาจจะส่งลูกไปเรียนเมืองนอก เนี่ยนะคะส่งลูกไปเรียนต่อเมืองนอกสำหรับบ้านที่แบบมีสตุ้งสตังเนี่ยนะเนี่ยให้ไปเรียนเมืองนอกเพิ่ม ไปเสริมทักษะรวมไปถึงการหาประสบการณ์ด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับบางท่านเนี่ยคือมีโอกาสที่จะไปทำงานที่เมืองนอกได้ด้วยไปเรียนแล้วไปทำงานด้วยนะคะ เนี่ยไปฝึกการใช้ชีวิตให้มันลำบากลำบากหน่อยบางทีพ่อแม่ก็สอนอย่างเงี้ยคือมีตังค์ก็ไม่ได้ว่าคือคุณจะแบบ ไม่ต้องทำอะไรมันก็คงไม่ใช่นะบางทีให้ไปเรียนรู้ไปหาประสบการณ์ แล้วไม่ได้ไปอยู่แบบสบายไปอยู่แบบลำบากลำบากลำบากด้วย <laughs> นะคะ คือไปเรียนก็จริงแต่ว่าก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยอะไรประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นการฝึกวิธีนึงนะเป็นการเรียนรู้แบบนึงด้วยเช่นเดียวกันเราจะได้พัฒนาได้เราจะได้คิดเป็นแล้วก็รับผิดชอบตัวเองได้นั่นเองนะคะ อ่ะที่มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้เนาะสำหรับชาวราศีกันเรื่องของความรักนี่คือแบบ มันแลดูแบบถ้าคนที่มีแฟนแล้วเมื่อกี้พูดไปแล้วนะเปิดปากแล้วเหมือนอารมณ์เหมือนอยากจะแต่งงานได้ด้วยนะสำหรับบางท่านถูกต้องไหมคะเพราะนั้นก็ใครที่วางแผนเรื่องการแต่งงานมีโอกาสสูงมากที่อาจจะต้องไปคุยแต่ต้องไปผ่านพ่อแม่เขาให้ได้ก่อนนะ <laughs> สิ่งที่สำคัญคือเขาจะดูวัดชี้วัดศักยภาพของเราอะคนที่เป็นพ่อแม่เขาคงไม่ให้ผ่านไปง่ายหรอกดีๆนะคะแต่ว่าเขาก็ต้องดูว่า มีความจริงใจมากแค่ไหนบางอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมามันก็เลยดูเฟกๆได้นะ เขาอาจจะมองว่าคุณ ไม่ work แม่งไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะต้องรอแต่ว่า อย่างที่บอกนะว่าไพ่ปิดจบมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เป็นไพ่5เหรียญเนี่ย แปลว่าต่อให้เราพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองเท่าไหร่เนี่ยบางทีอีกฝั่งนึงเขาอาจจะไม่สนใจก็ได้นะเขาอาจจะมองว่า ด้วยฐานะทางการเงินที่มันแตกต่างค่อนข้างที่จะเยอะอันนี้สำคัญมากเนี่ย ฐานะทางเงินที่แตกต่างกันเนี่ยบางที คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขาก็ จะรอดเปล่าวะเงี้ย <laughs> เขาก็จะห่วงลูกเขาอะพูดตรงๆนะบางที นะคะเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเราเองอาจจะต้องสร้างตัวขึ้นมาให้ได้จริงๆซะก่อนมันไม่ใช่มีแค่เพียงลมปากอย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องลงมือทำด้วย เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะคือพ่อแม่หรือทางญาติผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนะ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีโอกาสนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องเริ่มทำให้มันเห็นซะก่อน นะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังโสดอยู่แต่ว่าเรื่องของคนโสดนี่ยิ่งมองในลักษณะว่าคนโสดนี่จะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะสร้างฐานะของตัวเองขึ้นมาซะก่อน เหมือนกับว่าทุกอย่างโฟกัสมาที่ตัวเองยังไม่ใช่คนรักนะ หรือถ้าจะชอบใครก็คือชอบ เขาเรียกอะไรอะ ชอบในลักษณะที่ว่าแบบได้พบปะพูดคุยกันมีปฏิสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยไปมาหาสู่กัน อาจจะมีการวางแผนหรือเปล่าอันนี้อาจจะมีการพูดคุยกันก็ได้นะคะแต่อย่างที่บอกว่า ถ้าเป็นคนโสดนะคนโสดนี่คือยังตัดสินใจอยู่ ยังคิดอยู่ว่าคนนี้ใช่ไหมแต่ว่า ค่อนข้างที่จะมีความคือเขาเรียกอะไรอย่างที่บอกนะว่ามันมีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะแต่งงานมีโสดหรือเป็นแฟนกันแล้วก็ตามนะคะ เนี่ยที่บ้านเนี่ยมีอิทธิพลสูงมากกับการเลือกคู่ครองนะคะอาจจะถึงตัวเราก็ได้นะ เนี่ย คือที่บ้านเนี่ยมีอิทธิพลสูงมีอิทธิพลเยอะแปลว่าอะไรมีโอกาสที่ผู้ใหญ่ก็จะจับคู่ให้เราเองด้วยซ้ำไป นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณโสดๆอยู่เนี่ยพ่อแม่เราก็หาคู่ให้ แล้วเราปฏิเสธไม่ได้ด้วยเนี่ยเอาดีๆ นะคะคือพูดอะไรมากไม่ได้ด้วยพ่อแม่จับแต่งงาน แต่ถ้าถามว่าแล้วคู่ที่พ่อแม่จับแต่งงานให้เนี่ยคือเป็นคนที่อยู่ในฐานะใกล้เคียงกัน กับที่บ้านนั่นแหละ เป็นคู่ที่เขามองว่าเหมาะสมไง ในขณะที่ตัวเราเองเราอาจจะอยากได้เขาเรียกอะไรเราอาจจะอยากหาเองมากกว่าแต่ว่าคือถ้าคนโสดก็ต้องย้ำนะเฉพาะคนโสดนะคะที่ยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนี่คือพ่อแม่นี่โอ้เขาวางตัว <laughs> ว่าที่ลูกเขยลูกสะใภ้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วก็จะเข้ายาก เข้ากับที่บ้านได้ยาก ตั้งเงื่อนไขเยอะแยะ นะต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนอย่างเงี้ยคือเขาไม่ถึงขนาดปิดนะแต่ว่าเขาต้องการคุณพิสูจน์ซะก่อน เพราะนั้นเรื่องของความรักก็อุปสรรคก็คือผู้ใหญ่นี่แหละ <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอุปสรรคเนาะ <laughs> คือธรรมดานะพ่อแม่ ไม่มีใครอยากให้ลูกตัวเองไปลำบากเอาดีๆนะโดยเฉพาะถ้าเกิดเลี้ยงเป็นไข่ในหินอย่างเงี้ย ใช่ไหมอยู่ดีกินดีมาก่อนเนี้ยเขาไม่อยากให้ลูกเขาลำบากหรอกก็ต้องเข้าใจในฝั่งพ่อแม่ด้วย นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปอะไรปีกกล้าขาแข็งอะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ต้องพึ่งเขาอะนี่คือแรงผลักดันให้คุณต้องออกมา สร้างฐานะตัวเองอะ เนี่ยมันคือแรงผลักดันไงเพราะว่าถ้าคุณยังอยู่ที่บ้านเนี่ยคือคุณต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาของพ่อแม่คุณไปตลอดชีวิต แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการอิสระคุณต้องออกมาสร้างด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองนะคะ นั่นแหละคุณถึงจะสามารถตัดสินใจอะไรใดๆเลยในชีวิตของตัวเองได้ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะเอาดีๆบางทีคู่ที่พ่อแม่เลือกมาเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่า อย่างที่บอกเราไม่ได้รู้จักกันไง คุณต้องไปทำความรู้จักกันก่อน บางทีคุณอาจจะชอบเขามากกว่าที่คุณคิดก็ได้อย่าเพิ่งไปแบบโอ้ ไม่ work อะไม่ work รู้สึกอย่าเพิ่งไปนอยอ่ะอย่าเพิ่งไปแบบโอ้ตีอกชกตัวโดยที่ยังไม่ทันเห็นหน้าเห็นตาเลย นะคะบางทีเห็นหน้ากันก่อนคุยกันก่อนนะคะมันอาจจะดีกว่าที่คุณคิดก็ได้เอาดีๆนะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกันทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ